สวัสดีค่ะ วันนี้น้องม่อนจะมารีวิวมะม่วงนะคะ เมื่อเช้าไปทานข้าวมาเจอที่ร้านอาหารตามสั่งค่ะ เอ่อมีวันนี้ซื้อมาสามลูกแม่ค้าบอกลูกละสิบบาทค่ะ เนี่ยค่ะ ถามแม่ค้าแล้วว่าชื่อมะม่วงอะไรแม่ค้าบอกว่าทูอะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะ เอาเป็นว่าขอเรียกเป็นมะม่วงแอปเปิลแล้วกันนะคะ เนี่ยค่ะ สดๆเลย หัวก็จะแดงๆนะคะ ใหญ่ขนาดหน้าเราเลยค่ะ เอ่ออ๋อซื้อมาสามลูกนะคะ แต่ว่าแม่ค้าเขาแถมมาหนึ่งลูกนะคะ เราก็กินลูกที่แถมก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เตรียมพริกเกลือมาเรียบร้อยค่ะ อร่อยค่ะ สำหรับรสชาติของเขานะคะ ก็จะออกมัน แล้วก็มีหวานนิดๆค่ะ แล้วก็มีเปรี้ยวนิดนึงค่ะ พอจิ้มกับพริกเกลือแหละค่ะ พอดีเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบกินมะม่วงเปรี้ยวนะคะ อร่อยค่ะ กลิ่นก็จะหอม อร่อยค่ะ ไม่เปรี้ยวเลย อร่อยมากค่ะ ลูกละสิบบาทคุ้มนะคะ กินคนเดียวค่ะ กินไม่หมดเลยลูกข้างหน้าเนี่ยค่ะ อันนี้แบบไม่จิ้มพริกเกลือก็ ไม่เปรี้ยวอ่ะ มัน ที่สำคัญกรอบด้วยนะคะ นี่ค่ะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมารีวิวผลไม้อีกนะคะ บ๊ายบาย